สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มากินข้าวเช้านำกันจ้า ก่อนทำงานต้องกินข้าวนะจ๊ะ อาหารเช้าสำคัญจ้ะ ถ้าไม่กินเดี๋ยวจะไม่มีแรง แกงไก่ใส่ฟักจ้า อันนี้แกงเห็ดเหลือจากเมื่อวาน ก็จิ้งหรีดทอดจ้ะ มากินนำกันเด้อ หมูเจ้าได้อย่างกินเช้านี้หึ ต้องกินแต่เช้าเนาะ เดี๋ยวต้องรีบลงไปจัดผลไม้ใบเจ้าให้เจ้านาย มาแล้ว
นะ
กลับมาแล้ว
โอ้ไม่อยู่ทำไมอ่ะ
คนหลายแบบ
ไม่เยอะ
มันสัตว์ ไม่ใช่สัตว์ไทยเหรอ ไม่ใช่มั้ง ปิดประตูนำเด้อ เนี่ย
นะ
บอกให้ปิดประตูน้ำ เสียงมันเข้า แกหุงข้าวแกไม่เห็นไอ้จกตายอยู่ฝาหม้อข้าวบอก
เพราะเราอ่ะ
น่ะ
เพราะใคร
หม้อข้าวเราเลย
ไม่รู้
เออตายจนแห้งพี่น้องเอ้ย ขี้เกียจตายอยู่ฝาหม้อข้าว เพราะบ้านเราหุงข้าวเราไ่เห็น เปิดมาแห้งคาอยู่ มัดจะลืมอะไรมันก็มี
ฮะ
มาอะไร
ไม่ให้มามา
สองโมงบอกมัน แต่เมื่อวานหนูดูมันอ่านไลน์แล้ว
โทรบอก
วันพระทีหลังมันก็มาสองโมง วันนี้มันน่าจะขายอยู่หน้าวัด ขายอยู่ตลาด
ไม่รู้ขายอะไรเต็มหมด
หน้าวัดนะ มันก็คนขายของ หมูย่างมาขายไหม
หมูทั้งหมูทั้งเป็ด
หืม
ทั้งหมูทั้งเป็ด เอาทั้งหมูทั้งไก่ ขาย
คนที่ทำงานอบตนะ
อืม
แต่คนเตี้ยๆดำๆนะ ใช่ไหม
เมืองจะดู
จะรู้เลยเนาะเขาขายหมูขายไก่
เขาย่าง
หมูย่างทั้งสามเจ้า มันจะแม่ไข่ แซ่บหลาย เมื่อวานลืมบอกให้เก็บใบมะขาม
แบบหนึ่ง
เย็นนี้ไปเก็บเด้อ เก็บต้มไก่
หลังบ้านนะทำอ่อน
อืม
มันจะเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว เมื่อวานเฮียเขาไปยืน survey
วัน
อืม โครงการพันแปดร้อยล้าน <laughs> อิ่มแล้วไปไปทำงานที่เรารักกันดีกว่า